สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบี้บอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้ว ใกล้จะหกโมงเย็นแล้วนะครับ และวันนี้ เป็นอีกวันหนึ่งที่ฝนตก นะครับ ผมเองก็ไม่ได้ดายหญ้าเลยพอดีฝนมันตกหนัก นะครับทุกท่าน เนี่ยทุกคน น้ำเจิ่งเลยนะ นะครับน้ำเจิ่งเลยอ่ะ ฝนตกเยอะจริงๆนะครับ ตกเยอะจริงๆทุกคน โอ้ย ตกได้ตกดีเนาะฝนเนี่ย นะครับ เดี๋ยวผมรอให้ อ่ามันผ่านไปสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวให้ดิน น้ำมันซึมลงดินไปก่อนนะครับถึงจะได้ ผมเอาแค่ตรงนี้แหละครับเนี่ยเอาแค่ตรงข้างหน้ามา ให้ถึงไอ้ตรงนี้ให้ได้นะครับ อ่ะอย่างน้อยก็ ให้ให้ให้น้ำไอ้ที่มันตกลงมาเนี่ยนะครับซึมลงดินไปก่อนนะครับ ต้องบอกเลยว่ายากมากเลยตอนนี้ นะครับ วันเวลาก็เร็วเหลือเกินนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้แมงกะบี้ก็ต้องเดินทางกลับกาญจนบุรีเนาะเดี๋ยวไปกินข้าวนะทุกคนเนาะ นะครับ นี่ครับที่บ้านครับฝนตกนะฮะ เจ้ามอมก็ตามมาด้วย อืม อืม เจ้ามอมเดิน อืม โอ้ ดิน ฝนตกเยอะเลย
มากินข้าวด้วย
เนี่ยมาอยู่เนี่ย นี่มาเร็ว อืม กินเปล่าเนี่ย โอ้ฝนเนาะ
ข้าวมันหัวกระไดนี่
มันไม่กินเลย
นอนนี่
อืม มอมตัวเมียนะครับ อืม นี่ก็ผักนะฮะถั่วฝักยาว นะครับ อุ้ย ครับบรรยากาศที่บ้านนะทุกคนเนาะนะครับฝนตกก็เป็นแบบนี้เนาะนะครับ อืม โอ้ย แม่ข้าวยัง
แล้ว
อ๋อ
มา
ติดไหมนะไอ้โทรทัศน์ได้ตามอ่ะ
ยังไม่ได้
อ๋อยังไง
ว่าให้หมดไปให้ไม่ถึง
อ๋อ
สแกมเมอร์ ซึ่งมันเป็นปัญหาใหญ่
บอกถ้ามันไม่ติดอะมันว่าจะไปให้เขาดู
อืม ให้คนที่ต่อได้อะให้คนที่ต่อทำเป็นก็ติดแล้ว
บอกว่ามันก็ไม่ได้เสียฉันก็เดิมมันก็ไม่ได้เสีย ยังเป็นการ์ตูนอ้าวคุณนกก็มาก็ยังให้ ไอ้บอยเอามามันก็ยังยังดูเลยอะ
อืม
หวาน
ไม่ถ้าเกิดช่องช่างเขาทำได้มันก็ดูได้แหละ
ว่าจะไปให้บอกว่าไปให้ดูว่ามันหลุด
ข้าว
คุณผู้ชมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะฮะท่านสสครับเดี๋ยวเราจะกลับมาในช่วงหน้า
มันก็ซื้อ
ต้มไก่
มันก็ไม่เสียหวาน
ต้มไก่นะครับ
เพราะเนื่องจากวันนี้เองคุณสสไผ่ลิกออกนะครับออกมาเปิดเผยบอกเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะพรรคประชาชนที่คุณมีการใช้บัญชีในการเหมือนใช้ฟอกหรือเปล่า เอาเงินของผู้ช่วยสสเข้ามาแต่ผู้ช่วยสสไม่ได้ทำงาน
เดี๋ยวว่าไปดูไฟตรงศาลมันแจ่มหรือเปล่า มันจะแจ่มหรือเปล่าไม่รู้นะ
มันก็เหมือนนี่เนี่ย
ถ้าถ้ามันสว่างแบบนี้ก็คือได้ถ้าเกิดมันไม่ค่อยสว่างอะต้องต้องสับดวง
เพื่อผมดูแข็งแรงขึ้นสิบเท่า
นะทุกคนครับผมก็มาเอา ขาตั้งกล้องไปนะครับเพราะว่า เราใช้ ไม้สั้นแล้วมันตั้งไม่ได้ นะครับต้องใช้ขาตั้งกล้องนะครับเพื่อ จะได้ยึดความสูงนะครับ นี่ โอเค ปึ๊บ
ลดปัญหากวนใจด้วยครีมติดฟันปลอมโพลีเดนแม็กโทเอนซิมใหม่ติดแน่นนานสิบสองชั่วโมงลดเศษอาหารติดใต้แผ่นฟันปลอมได้ห้าข้อ ผู้ใช้ฟันปลอมเลือกโพลีเดน
ไม่เคยกลัวเพราะผมใช้แชมพูยอดขายอันดับหนึ่งสำหรับหนังศีรษะผู้ชาย
มันจะเป่าไล่เทวดานะ
อืม
เรียนเนอะ บางทีก็ ยิ้มเฮ้ยต้องไปเชิญนะ
รอยยิ้มที่จริงใจของคนไทย
เบื่อบอกว่ามึงตายก็ไม่เอา
กับกาแฟเขาช่องที่ใส่ใจคัดสรรวัตถุดิบ
นะทุกคนครับก็ กินข้าวนะครับ
เพราะความจริงใจคือการให้แต่สิ่งที่ดีเขาช่อง
ข้าว นี่นะครับ ต้มไก่นะครับ
วันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดตามหน้าเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เดี๋ยวเป่า
อ่า
เกิดหนาว
อีกนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปพูดคุยอาจารย์ชำฤทธิ์ต่อในเพิ่มเติมของกัมพูชานะครับมาที่
เปรี้ยวเจ๊ เออน่ะเดี๋ยวจะกินมึงแก
คุณชัยพลก่อนเลยนะครับวันนี้ถามไม่ถามเรื่องนี้ไม่ได้นะครับเพราะดูเหมือนว่าจะเป็นประเด็นที่อาจจะลุกลามไปถึงขั้นมีการไปร้องกกตให้ยุบพรรคประชาชนหรือไม่นะครับคุณผู้ชมข้อมูลอย่างนี้ก่อนนะ
เลือกเนี่ยเลือกไปเถอะ เดี๋ยวมันลม
เดี๋ยวจักรยานนะดูให้มัน
เป็นกรณี ลิขออนุญาตเอ่ย
น่าจะรั่วแหละเดี๋ยวต้องปะ
ออกมาเปิดเรื่องนี้นะครับเป็นสสจังหวัดกำแพงเพชรสังกัดพรรคกล้าธรรมนะครับ
อืม กูก็ไม่ได้ถีบไปไหนเด้อลำนี้
ออกมาบอกว่าเขามีหลักฐาน
ไปบันเปียอันเนี่ยไปบางกาเนี่ย
บอกว่าพรรคประชาชนนำเงินของผู้ช่วยสสไปใช้ในการสมัครเป็นสมาชิก
อืม
เป็นหากวาดอะไรของมัน
พรรคและมีการนำชื่อของผู้ช่วยสสมาใช้ โดยที่บุคคลเหล่านั้นไม่ได้ทำงานจริงแต่ได้เงินมาละแล้วก็เอาไปสมัครสมาชิกพรรค
ก็เลยขึ้นไปนี่
โดยคุณไผ่ลิกบอกว่าการกระทำดังกล่าว
อืม
คันใหม่กูก็ไม่ค่อยขึ้นละเข้าไปกิ
อาจจะเข้าข่ายเป็นบัญชีม้าอาจจะเข้าข่ายการฟอกเงินแล้วก็มีการโพสต์ภาพเอกสารด้วยใช่ไหมทีมงานเป็นภาพเอกสารที่นายทันกวินเป็นนักธุรกิจและนักวิชาการอิสระยื่นต่อนายทะเบียนพรรคการเมืองกกตโดยเนื้อหาในเอกสารที่ยื่นต่อกกตก็คือขอให้อายัดบัญชีพรรคประชาชนและดำเนินคดี
ถึงวัดที่นี่จะไป ขึ้นเป็นนักคัน
ยังไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่
กับผู้กระทำความผิด มูลฐานตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
มันก็มันก็เจ๊ น้ำมันดิ
และอีกทั้งคำร้องดังกล่าวระบุได้ว่าได้ยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคประชาชนแล้ว อันนี้มีการพูดคุยกันไหมครับ ครับ ก็ในเรื่องนี้มันสดๆร้อนๆเลยนะแต่มาวันนี้ใช่ไหมฮะคุณโบ
อืม
ด้วยความที่มันเกิดด้วยความที่มันสดๆร้อนๆเนี่ยเราก็อาจจะยังไม่ได้ประชุมกันข้างในพรรคขนาดนั้นนะครับแต่ว่าผมก็ยืนตามคำพูดของสองคนแล้วกันนะแต่ผมขอเป็นสองคนนะคนแรกเลยคือเลขาธิการพรรคของเราที่ออกมาบอกว่าเราจะทำอย่างนั้นทำไมในเมื่อสมาชิกพรรคของเรามันถึงเป้าตั้งแต่วันแรกแล้วครับที่เราได้มีการแบบเปิดตัวพรรคแล้วก็ได้มีการเปิดให้สมัครสมาชิกพรรคตอนนั้นคนก็เข้ามาสมัครกันจนเราทะลุเป้า
บีบ อ่ะอันนี้เปรี้ยวแน่นอน
สองสามรอบแล้ว งั้นเราไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องแบบมีการโยกอะไรอย่างนี้เพื่อมาสมัครคนเพิ่มเลย
อืม
เรามาโดยธรรมชาติอยู่แล้วแล้วก็ขอพูดถึงคำพูดของอีกคนหนึ่งก็คือคำพูดของไอซ์อะไรครับไอซ์รัชนกเนี่ยบอกว่ากกตตรวจสอบเราอย่างเข้มข้นตลอดเวลาอยู่แล้วการที่
วันนี้วันอะไรวะ
ฮะ
เราจะมาพลาดอะไรแบบนี้ไม่ได้เลยแล้วตอน
พฤหัสใช่
อืม
ที่ได้มีการเปิดสมัครสมาชิกเนี่ยสสก็ไปช่วยด้วย
ใช่หรือ ไม่ถึง
อืม
เหมือนกันไปช่วย
ก็แม่เพิ่งไปตลาดมาไม่ใช่ไง
สมัครสมาชิกแล้วก็ดูเรื่องเอกสารหลักฐานต่างๆเราโดนกำชับอย่างเข้มงวด
ตลาดไหน ตลาดนัดอะ
เออเพิ่งเพิ่งผ่านมามันวันนี้วันอะไรเอง
เด็ดขาดสักนิดนึงเมื่อไหร่เนี่ยกกตเขาก็พร้อมที่จะ
คาน พุธบดีมั้งนะ
อืม
ตรวจเราตลอดอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันมี
หวยปังว่ามาวันพฤหัสอะ
อะไรขนาดนั้นนะเนาะอาจจะ
อ๋อ
อืมก็ไล่ดูมันนะ
เป็นการแบบเบี่ยงประเด็นจากเรื่องของนี้หรือเปล่าเรื่องที่ว่ามีประชาชน
มันมาบอก
จำนวนมาก
กินพาลูกมาเล่น
ที่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นสมาชิกพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งโดยที่ตัวเองไม่เคยทราบมาก่อนเลยไม่เคยสมัครมาก่อน
มาอยู่ก็ไม่กี่วันหรอกเดี๋ยวมันก็ไปเห็นไหม
ผมว่าประเด็นนั้นเป็นประเด็นที่ใหญ่กว่าอีกนะที่ว่าประชาชนจำนวนมาก
เออมันก็อยากอยู่แล้ว
ข้อมูลส่วนตัวไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว
ดูที่นะวันวันที่หาย
ข้อมูลเรื่องของบัตรประชาชนข้อมูลทะเบียนบ้านอะไรต่างๆก็อยู่ในระบบ
ไอ้ถ้าปลามันทำอะไร
ว่าข้อมูล
ที่พอได้ตังค์มันก็จะมีเงินใช้นั่นแหละ
ยังมันขนาดเราก่อน
อืม
ก็สั่งพักมันนะเก็บสองถุงนะสองร้อยสามร้อย
แล้วไปเอาพักจากไหน
สั่งเน็ตเอง
อืม
เรียกกัดอะไรไม่รู้ว่ายายกินอร่อยดีกูก็ไม่ได้ชื่อมันกินสักทีมันบอกว่าลองกินแล้วอร่อยเหรอมันอ่ะ เป็น
จำนวนสมาชิกพรรคที่มากที่สุดอันดับหนึ่ง
ไอ้ ยอดมันน่ะ นายิงยิงจะไม่ยาวอย่างประกาศหรอกนะ
นะครับ ได้แก่พรรคกล้าธรรม รองลงมา
มันเมียไอ้ตัดก็มีนะ
ก็คือพรรคประชาชน อันนี้คือห้าอันดับแรกที่ได้รับเงินบริจาคมากสุดนะครับพรรคพลังประชารัฐ
ที่ก็มัดไว้ตรงนั้นน่ะ
นะครับยี่สิบล้านภูมิใจไทยสิบแปดล้านสองแสนหกหมื่น
มีแค่คนสั่งมันเองนะ
กล้าธรรมอยู่ที่สิบสามล้านหกแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบห้าบาทเพื่อไทยอยู่ที่สิบสามล้าน
มันว่าจะเอาไอ้มาตั้งตรงนี้อีกเนี่ยก็ฝนมันตกไง
อ๋อ
สี่แสนหนึ่งหมื่นบาท
มันกลัวไอ้
พรรคประชาชนเอง
เน่าเอง
อ๋อกลัวเน่า
ล่ะนี่ฮะอยู่ที่หกล้าน
อืม บอกไอ้ฝนมันตกก่อนแล้วค่อยมา
หกหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ
เออเนี่ยก็ดีแล้วทำมาหากินอย่างงี้ดีแล้ว
ผู้บริจาคนะฮะเป็นจำนวนคนเนี่ยภูมิใจไทยเนี่ยหกร้อยแปดสิบสามเห็นไหมฮะ
อืม เดี๋ยวย้ายมาดูตัวน้อยๆกูก็ไปดูให้มันปลูก
พรรคประชาพรรคพลังประชารัฐสี่คน
อืม
พรรคกล้าธรรมสิบสามคนเพื่อไทยแปดคนพรรคประชาชนอยู่ที่สามร้อยแปดสิบหกคนนี่คือจำนวนของผู้บริจาคนี่ข้อมูล
ทีแม่มันกลับมาเย็นทีก็ไปเล่นไหนก็ไม่รู้ วันนั้นเลี้ยงหลานก็
มาจากกกตนะครับตั้งแต่วันตั้งแต่มกราใช่ไหมฮะจนถึงสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
คนหัวโน บอกกับเมื่อมึงอ่ะมันเลี้ยงไหนป้ามันโยนมาให้กูเลี้ยงก็แล้วพวกมึงอ่ะ
แต่จำนวนสมาชิกพรรคนะครับอีกอันหนึ่งฮะอีกหน้าหนึ่งขึ้นมาอันนี้จะไปดูนี่ฮะ
ตังก็ไม่มี
จำนวนสมาชิกพรรค
กูว่าตังพอเก๋ตอนนอนเอง
พรรคกล้าธรรมอยู่ที่ เจ็ด หมื่นหนึ่งพัน สี่ร้อยอ่าเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปดใช่ไหมฮะ
แม่มึงไม่เคยมีให้กูเลี้ยงมึงเลยนะว่างั้น
พรรคประชาชนอยู่ที่หนึ่งแสนหกพันหกร้อยแปดสิบแปดพลังพลังประชารัฐที่เจ็ดหมื่นหกร้อยสามประชาธิปัตย์
มันสั่งไอ้อ้อยนู่น สวยเยียงในคุณนี่
ประชาธิปไตยใหม่ที่หกหมื่นสองพัน
ชิบหาย
สามร้อยแปดสิบสามประชาธิปัตย์สองพัน
เกลียดจริงเนี่ยกู
แปดสิบ นี่ฮะ
เนี่ย
อันนี้คือ จำนวนสมาชิกพรรคเดี๋ยวที่มาให้ตรวจสอบนี่คือที่มาจากกกตถูกต้องไหมฮะ
ว่าขึ้นแมวไม่ไปไงชิบหายเนี่ยไม่ยอมก็เกลียดเลย
นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
นี่ไม่คอยไปบ้านมันแล้วมันว่าบ่อย
เดี๋ยวตรวจทานกันนิดนึงนะครับ คราวนี้ผมคิดว่าไอ้ประเด็นเนี้ย
นี่ก็ไปตลอดเนี่ย
มันจะต้องตรวจสอบยังไงเพื่อที่ หาความชัดเจนในเรื่องของการเอาเอาบัตรประชาชนของประชาชนมา
เขาทำงานนะเขาจะนอนตะวันไปแล้ว เอาอะไรไปกินโน่น
ก็ได้ไหมนะ
บางทีก็ไม่ทิ้งให้ปามหรอกมาขนไปหมด
อย่างแรกเลยคือประชาชนรู้ตัวหรือเปล่าว่าตัวเองเป็นสมาชิกพรรคไงครับ แล้วก็ดูด้วยว่าเพราะว่าหลักฐานที่เราต้องยื่นให้กกตเนี่ยมันก็จะมีพวกแบบไอ้บัตรประชาชนแล้วก็ทะเบียนบ้านด้วยเหมือนกันแล้วก็ใบเสร็จ
ทองต้มหวานเนี่ยไปต้มนู่นบ้านเขา หยุดไม่ต้องไปกิน
ทั้งแบบว่าไอ้ตัวใบเสร็จต้นขั้วแล้วก็หางขั้วอะไรเงี้ยครับหางขั้วก็ต้องฉีกให้ประชาชนที่สมัครสมาชิกพรรคไปนะครับก็
เนี่ยแม่มันจะมีอะไรเด็ดหาเขาแล้ว กินของเขาอยากได้
ผมว่าแค่ข้อมูลสองฝั่งนี้มันก็เห็นแล้วว่าใครตั้งใจสมัครจริงหรือไม่ได้สมัครจริงอย่างแรกก็คือประชาชนคนไหนที่ชื่อไปเป็นสมาชิกพรรคโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวเนี่ยอันนี้รีบแสดงตัวก่อนดีกว่าจะได้รู้ว่าโอเคมันไปกองอยู่ที่ตรงไหนหลักฐานมันเป็นยังไง
หาย นี่ก็พอได้ ไอ้คนละครึ่งนั่นน่ะซื้อข้าวสารน่ะ
อืม
บางทีอาจจะเคยสมัครแล้วลืมหรือเปล่าจะได้ลองมาดูกันว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ปามก็ออกค่าไฟค่าน้ำเองหือ
แต่กรณีของคุณไผ่ลิกอันนี้กลับมาที่กรณีนี้ก็คือต้องรอ
นี่ชิบหายแล้วขายปลาก็พอกินกิน
รอความชัดเจนยังไงหรือเปล่าฮะทางพรรค
เรื่องไปกู
มีการ
ของพรรคประชาชนก็หลักฐานทุกอย่างก็พร้อมแล้วก็ครบอยู่แล้วเราต้องยื่นหลักฐานทุกอย่างให้กกตอยู่แล้วครับแล้วก็
อะไรก็ไม่รู้ปามกูให้อะ ส่งดอกก็ ร้อยห้าสิบ
กกตเขาก็ทำงานอย่างขยันอยู่แล้วต่อเรื่องของพรรคประชาชนนะครับเพราะงั้นคือเราก็มั่นใจว่าทางฝั่งของเราเนี่ยไม่ไม่ได้มีเรื่องอะไรอย่างนี้แน่นอนนะครับ
ทุกเดือนหรืออะไรเนี่ยให้ก็ไม่รู้นะ มันจะมีกินได้ยังไงป้ามันอยู่เนี่ย
โอเคครับคุณผู้ชมครับอย่างนี้ฮะเมื่อสักครู่นี้ทีมงานเราตรวจสอบนะฮะต้องขออภัยนะอินโฟกราฟิกเมื่อสักครู่นี้
เขาว่างั้น หรือว่าลูกมันไม่โอนนั่นน่ะอยู่เป็นกระปุกปูน
สมาชิกพรรคที่มากที่สุดคือพรรคกล้าธรรมนะฮะพรรคกล้าธรรมนี่ตกตกตัวเลขไปหนึ่งตัว
อยู่ทั้งกูอยู่ใด
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมาเป็นอันดับหนึ่งในในจำนวนใช่ไหม
ลองงอก กินข้าวเก่ง
ในจำนวนสมาชิกพรรคที่มากที่สุด
หัวกล้วยซุกไอ้กล้วย
มากกว่าพรรคประชาชนถูกต้องไหมฮะ
หอมน่ะ
ของเขาหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกว่าถูกต้องไหม
มันบอกว่าไอ้
นะครับนะของพรรคกล้าธรรมนะขออภัยนะเดี๋ยวต้องแก้แก้ตัวนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวอย่างนี้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนที่จะกลับไปที่อาจารย์ทรงฤทธิ์ผมเข้าใจคุณผู้ชมต้องขออภัยจริงครับผมต้องพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะอาจารย์ทรงฤทธิ์เดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกัมพูชา
ปิ้งก่อนแล้วก็ไปบด กินโอ้ ทองป๋องอด นมไม่ค่อยกินแล้ว ก็เข่ามันก็อยู่ตัวเอง
นะ safe zone ใหม่แล้วก็รวมถึงเชลยศึกสิบแปด
แล้วกูก็ให้ขนมมันไป
นายที่เหมือนกัมพูชาอยากจะให้เรารีบปล่อยเหลือเกิน
ที่ว่ามันซื้อเป็นไอ้กล่องๆน่ะ
นะครับมีถึงขั้นอาจจะไปร้องขอให้สหรัฐช่วยพูดเจรจาหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อให้เราปล่อยคราวนี้
กินจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ กินให้กินให้ บอกเอาไปบอกงั้น
ชะตากรรมของสิบแปดทหารที่เป็นชาวกัมพูชาที่เรา
กินได้สีหอมอ่ะ
ควบคุมตัวอยู่เนี่ย เราจะปล่อยกลับไป
มันก็ไม่มีเงิน
เราควรจะปล่อยหรือไม่ และถ้าปล่อยกลับไป
มันไปทำก็ได้สองพันสามพัน
ชะตากรรมชีวิตของเขาจะเป็นยังไงต่อ
มันนะ
เราพักสักครู่ และ
มันก็ยังดีอ่ะมันทำขนมขายอ่ะ
เอาคุณไผ่ลิกโพสต์ล่าสุดนะคุณผู้ชมคุณไผ่ลิกโพสต์ล่าสุดใช่ไหมฮะ
ตามอยู่นี่มันก็ขายผักของมัน
แชทข้อความบางอย่างเอางี้เอางี้เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับติดตามนะครับว่าแชทข้อความบางอย่างที่คุณไผ่ลิกโพสต์ล่าสุดคืออะไรสักครู่เดียวครับ
ยังซื้อกับข้าวให้แม่มันแต่ขายอีกอะ แม่มันทำอะไรอ่ะ หาปลาบางวันก็ไม่ได้ชิบหายน้ำจริงจังอะมันไปหาตรงไหนได้
โฟมล้างหน้าโอเคโคลเวอร์สำหรับคนฉลาดเลือกเพราะปริมาณเยอะ
เยอะแยะนี่
ราคาก็ไม่แพงเนื้อโฟมนุ่มฟูล้างหน้าได้สะอาดผิวนุ่มชุ่มชื้นดูสวยใสเด็กจนใครๆก็หลง
จะทำชิบหายอะไรกับเขาเลย
สวยเนาะโฟมล้างหน้าโอเคโคลเวอร์สะอาดนุ่มชุ่มชื้น
เดี๋ยวลูกเขาไหนยอมแต่ยังน้อยก็เดี๋ยวมดขึ้นอ่ะแรงๆไปเลย
พี่ฟ้าเปลี่ยนผมหลายช็อต ช็อตยืดช็อตทำสี
เดี๋ยวมันก็ได้ไอ้
ช็อตดัดผมเลยช็อตสยาม
คนละครึ่งอ่ะ
ฟ้าใช้ซันซิลค์ Power Shot Treatment ด้วยพลังแอมพูเข้มข้นช่วยฟื้นบำรุงผมสีให้สวยปัง
เฮ้ย
คนจะไม่ทำเองตามทำให้อ่ะ
ลองฟรีห้าล้านช็อตถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้
แต่งตัวไว้
ครับตอนนี้ผมก็กินข้าวอิ่มแล้วนะครับ อาจารย์มอมหืม อาจารย์มอม
หาข้าวกันน้อยน้อย
อืม ไปไปห้อง เร็ว ตอนนี้ที่บ้านก็มืดแล้วนะครับทุกท่าน โอ้โห แต่ว่าบ้านผมมันเป็นดินทรายนะครับ ซึ่ง น้ำมันจะซึมลงดินได้ง่ายแล้วก็เร็ว นะครับ เห็นเปียกๆอย่างนี้นะครับไม่เป็นขี้เลนนะครับ เดี๋ยวเวลาน้ำซึมลงไปในดินก็ เดี๋ยวมันก็แห้งเอง นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ไฟโซลาร์เซลล์นะครับก็ติด นะครับแต่ว่า มันมีดวงที่เสียอยู่ก็คือดวงนี้ นะครับมันเสียหนึ่งดวงครับก็ตามกาลเวลานะ เพราะว่าเราก็ใช้มาเป็นปีแล้วอะนะครับมันก็ต้องมีการเสีย <coughs> ก็เดี๋ยวรอให้ ดินมันแห้ง นะครับมันมันถึงจะ ทำการดายหญ้าได้เนาะถ้าเกิดว่าดินมันไม่แห้งเนี่ย ต้องบอกเลยว่า หญ้ามันหญ้ามันเยอะมาก นะครับหญ้ามันเยอะมากๆเลยทุกคน นะครับ ครับโอเคครับก็แมงกะบี้ก็จะเดินทางนะครับ ไป กาญจนบุรีในวันพรุ่งนี้ พี่ชัยมารับตอนเช้านะทุกคนนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ